วันๆน่ะ เอาแต่คุยกับนก ไปทำการบ้าน
ครับพ่อ
นกมาวางทำไมเนี่ย
สวัสดีครับ วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ตะโกนหาสรรหาแต่หี แต่ไม่เข้าใจ ดูธรรมะธรรมโมมังดีดูปรัชญาคำคมวิถีชีวิตปรัชญาใจข่มกิเลสตัณหาดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่หี